สวัสดีครับ โอ้โห
เอา
วันนี้ครับ บุญใหญ่ครับ วันนี้มีไก่
ร้อยโลครับผม
ไก่หนึ่งร้อยโลนะครับ
มาดูเลยนี่นี่นี่สุดยอดครับผมเราตั้งใจขนาดไหนครับผมเราเอาบุญให้ครูบาอาจารย์นะครับผม เนี่ยเต็มที่เลยครับผมเต็มที่กันไปเลยครับผมร้อยโลนะครับเดี๋ยวจะหาว่าโม้นะครับเนี่ยร้อยโลจริงๆนะฮะ
มาดูครับ
ไม่ได้อิงนิยายนะครับผม
อ่ะเร็วสับสับ
อืม เตรียมไปเลยเขาเตรียมไปตั้งแต่ตอนนี้เลยนะครับ
ครับผม
แล้วก็ส้มตำอีกเพียบ
จะได้ทำทำเสร็จครับ จะได้หมักไว้หนึ่งคืน แล้วก็จะไปถึงจะทอดเลยนะครับ
เข้าเนื้อเข้าเนื้อ
ครับคนจะได้กินอร่อยครับ
ครับจะได้กินอร่อย
จะได้ไม่ต้องรอ
อ่าไม่ต้องรอ เวลาไปถึงตั้งร้านแล้ว คนมารอนี่ไม่ต้องผิดหวังครับ ไปถึงก็จะทอดทันทีครับ
อืม
ไม่มีผิดหวัง
โอเค มีส้มตำนะไก่ทอดข้าวเหนียวร้อน โอเคครับ
แล้วก็ มีไอ อ่าอะไรนะเขาเรียกอะไรนะข้าวขาหมูเอ้ยไม่ใช่ข้าวไอ้
ข้าวหมูแดง
หมูแดงหมูกรอบนะที่ไปกับเรานะ
ครับ
มีข้าวหมูแดงหมูกรอบแล้วก็มีไอ้อะไรนะไอ้อะไรที่ที่เขาเป็นไม้ๆเขาเรียกอะไรนะ
บาร์บีคิว
ไม่ใช่
หมูสเต็ก
หมูสเต็กอีกอย่างหนึ่งเจ๊เข้าไปสองพันไม้นะหมูสเต็กอ่ะ
โอ้โห
โอ้สุดยอด
กินกันให้ควักไปเลย แล้วก็ข้าวหมูแดงหมูกรอบอีกเพียบ
ข้าวหมูแดงหมูกรอบชนิดดี
ชุดชุดนี้แกบอกแกเตรียมไปสักห้าร้อยจานอยู่นะ แกบอกเที่ยวที่แล้วมันสี่ร้อยจานไม่ค่อยพอ
ว้าว ของเราเอามาหกร้อยเลยนะคะถ้วยถ้วยโฟมเราน่ะ
วันนี้เผื่อมาหนึ่งร้อย
อืม
ชนิดดีเลย
โอ้ยไก่ร้อยโลเนาะ
หกหกร้อยผมครับ
ใครจะมาตั้งใจทำให้ครูบาอาจารย์สุดๆเลย
เชิดชูครูบาอาจารย์ที่สุด
เชิดชูอยู่เหนือหัว นี่แหละ โอเคครับ